คุณผู้ชมครับ พระมหากษัตริย์ไทยถือว่าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งวัดนะครับที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับนั่นคือที่วัดวชิรธรรมสาธิต วันนี้เราจะตามพี่ปูเป้กันเลยครับ
ได้เห็นความงดงามของพระธาตุที่อยู่เบื้องหลังนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าเป้อยู่ที่พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเช้านี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะด้านหลังนี้นะคะก็คือความสวยงามของพระเจดีย์จุฬามณีศรีลานนาค่ะซึ่งอยู่ที่วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารเป็นวัดในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานและก็มีความงดงามมากๆนะคะจะงดงามขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารเดิมชื่อวัดทุ่งหรือวัดกลางทุ่งมีคำบอกเล่าสืบต่อกันมาว่านายวันดีผู้เป็นเชื้อสายลาวเวียงจันทร์ตั้งถิ่นฐานในแถบนั้นเป็นประธานในการสร้างวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า วัดทุ่งดำรงสถานภาพเป็นวัดสืบต่อมาประมาณ ห้าสิบ ปีต่อมาวัดทุ่งไม่มีผู้อุปถัมภ์จึงเสื่อมลงและกลายเป็นวัดร้างจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระอาจารย์สาธิตฐานวโรได้รับนิมนต์ให้ทำการบูรณะวัดทุ่งให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์พระอาจารย์สาธิตฐานวโรทำภารกิจนี้จนสำเร็จโดยได้รับความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดีจนเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศตั้งวัดทุ่งให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์และมีชื่อใหม่ว่าวัดทุ่งสาธิต ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณทรงรับวัดทุ่งสาธิตไว้ในพระอุปถัมภ์พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดวชิรธรรมสาธิตคำว่าวชิระนำมาจากพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกวัดวชิรธรรมสาธิตเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารทำให้วัดทุ่งสาธิตได้รับชื่อใหม่ว่าวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารค่ะ สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งในวัดวชิรธรรมแห่งนี้คือพระพุทธวิหาร เป็นวิหารที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนา เป็นวิหารแบบปิดฐานสูง มีบันไดขึ้นโถงหน้า ซึ่งมีโก่งคิ้วเป็นลักษณะเฉพาะของสถาปัตยกรรมล้านนาและล้านช้าง ติดประดับขอบล่างของหน้าจั่ว ราวบันไดเป็นรูปมังกรคายนาคพระพุทธวิหารแห่งนี้ได้จำลองสถาปัตยกรรมลายคำที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธมหามุนีศรีหริภุญชัยมาประดิษฐานที่พระพุทธวิหารแห่งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบล้านนาบริเวณด้านนอกของพระพุทธวิหารแห่งนี้แล้วนะคะภายในค่ะยังมีการจำลองพระพิมพ์รูปแบบต่างๆนะคะที่พบที่เมืองลำพูนมาตกแต่งผนังด้านในของพระพุทธวิหารแห่งนี้ด้วยค่ะ วัดวชิรธรรมสาธิตเป็นวัดที่ได้จำลองสถาปัตยกรรมวัดทางล้านนาและล้านช้างได้อย่างสวยงาม มีจิตรกรรมฝาผนัง ในวัดนั้นนอกจากจะเล่าถึงพระพุทธประวัติ พระพุทธชาดกแล้ว ยังมีจิตรกรรมฝาผนังเมื่อครั้งได้เริ่มก่อสร้างวัดแห่งนี้อีกด้วยค่ะ